สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Nes Nes นะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอน Battle นะ Battle เลยแหละ แบบ Battle แหละ ซึ่งการ Battle จะมีทั้งหมด 2 ประเภทก็คือสู้กับ แก๊งล็อกเก็ตแล้วก็สู้กับคนนะฮะ ซึ่ง เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสู้กับใครนะ ซึ่งเยอะจังวะ ผมก็ไม่รู้ทำไมผมชอบพูดว่าซึ่ง ซึ่งนะโอเคเราเล่นซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน battle กับ คนก่อนนะ แต่ตอนเปิดคลิปมันต้องมีการ เปิดคลิปแบบตัวตัวเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมเปิดคลิปเกี่ยวกับเกมโปเกมอนนะ ผมจะจับโปเกมอนหนึ่งตัว หนึ่งตัว หนึ่งตัวแค่หนึ่งตัวเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นพอจะจบคลิปก็จะจับอีกหนึ่งตัวนะฮะ เพื่อเป็นการปิดคลิปนะ เมื่อเราจะเข้าได้เนี่ย มันเข้าช้ามากเลย แบบช้ามากๆเลยแบบโคตรช้า ดีดัด สามชาติต่อมานะฮะ มันได้โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่มันไม่ยอม พาเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคเข้าได้ละ อ่ะมาแล้วจ้ะ มานะฮะ มาจับหนึ่งตัวก่อนจับเป็นเจ้า จะเป็นเจ้าบิบบ้า บิบบ้า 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 บิบบ้านะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถหมุนเสาเพื่อที่จะเอาของได้นะ ของโคตรเยอะเลย มันจะมีของโคตรเยอะเป็นบางวันนะ โอ้ จับที ซึ่งถ้าจะ battle เนี่ย เราจะเข้าอยู่ที่ตรงจุดๆนี้ก่อนนะ นี่ตรงนี้นะ ที่มันขึ้นว่า battle นะฮะ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ซึ่ง นี่ครับทีม ผมไม่ได้จัดอะไรไว้เลยนะ หน้าของทีมเดี๋ยวมันจะจัดมาให้โอ้ออกทำไมเนี่ย เดี๋ยวทีมมันจะจัดมาให้นะฮะ ส่วนวันนี้เรามา battle กันเลยมา battle ไปเลยก็ ว้าว มันให้เลือกเองนะฮะ ลืมบอกไป การ battle นะผมจะมีทั้งหมด3ระดับนะ ก็คือเป็นระดับ ธรรมดาก็คือ ไม่เกิน 1,500 นะ CP เนี่ย ส่วนแบบที่2ก็จะคือไม่เกิน 2,500 นะฮะ CP ส่วนอันที่3นะก็คือ เท่าไหร่ก็ได้ เอาเท่าไหร่มาก็ได้อะ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น ด่านไม่จำกัด ผมเลือกเป็นตัวไหนดี ผมไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามา battle เลย ทำแต่ quest ทำแต่อีเวนต์ผมไม่ค่อยเข้ามาเลย ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ พลังปืนใหญ่นะครับ แล้วก็นี้ แผ่นดินไหว ให้ใช้เป็นเจ้าตัวนี้ก่อนเลย ประเภทน้ำหนึ่งตัวนะฮะ หาประเภทไฟหนึ่งตัวที่แข็งแกร่งแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ประเภทไฟหนึ่งตัว โอเคไม่ต้องไฟก็ได้ไฟฟ้ามา แล้วก็ประเภทสุดท้าย ประเภทพืชที่สามารถจะชนะได้ ตัวสุดท้ายเอาเป็น ตัวไหนดี ตัวไหนดีวะ ไคลิกี้ดีไหมอ่ะ พลังป้องกันน้อยลง มัดช็อต ใช้นี่ตอนนั้นอยู่ไหน อันนี้ตัวนี้ โอเค เอาถ้าเอาคืนมา เสร็จสิ้นไปที่กระเป๋า ผมต้องรักษาไอ้ตัวนี้ก่อน เอามา PVP เนาะ มากันเลย ไปกันเลย ไปกันเลย มาคนนี้ คือผู้ใด คือผู้ใด ใครคือผู้ใด ผู้ใด เอาผู้ใดมา เอาผู้ใดมา โอเค คิงแจ็คเหรอ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะ มาเลย ลากาช โอ้โห ซัลซาลา อะไรไม่รู้ ซันสเดอร์ เฮ้ย ถ้ามันรัวเกินมา แต่ถ้าของเรามันยิงเร็ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันแค่ตีรัวอย่างเดียวนะฮะ มาดีแค่บุญใหญ่พลังน้ำอ่ะ <laughs> ประเภทมังกรแพ้ประเภทอะไร มันแพ้ประเภทอะไร ต่อสู้หรือเปล่า ไม่ แพ้แน่เลยตานี้ ตัวแรกก็จะตุยแล้วเนี่ย มาคาริกี้ออกมา ซึ่งถ้าเราจะใช้ท่าเนี่ย เราจะต้องทำการเอานิ้วเนี่ยไปลากให้ตรงวงกลมมันแตกออกนะฮะ แล้วมันก็จะมีระดับบอกนะ แล้วก็สามารถใช้โล่ในการป้องกันการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะ นี่ อีกฝ่ายหนึ่งนะไปแล้วหนึ่ง มา มาเลยครับอีกฝ่ายหนึ่งประเภทแพ้เราด้วย <laughs> มา เอาแต่แพ้ประเภทต่อสู้เหรอ โอ้กันได้ แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งใช้ skill มาผมก็กันได้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมมีอีกโล่หนึ่ง มาแล้ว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 ท่ามาแล้ว <laughs> นี่นะฮะ นี่นะ ถ้าเราไม่กดมันก็จะหายไปเลย แต่ว่าถ้าเรากดมันก็จะมีระดับบอกก็คือสามระดับก็คือ ดี แล้วก็เยี่ยม แล้วก็สุดยอดนะฮะ โอ้โห ไม่นะ ไม่ไหว ไม่ได้ประเภทนี้มาด้วย เฮ้ย เฮ้ย เมกา โอ้ มันเอาเมกามา มันเอาเมกา มันเอาเมกามาเลยทุกคน โอ้จริงอ่ะ มันเอาเมกาไว้หลังสุดเลยทุกคน ยังตึงไอ้ฝ่ายนึงอ่ะ ไม่ไหวแล้วใช้เวลาพลังสุดขีดทุกคน โอ้ผมว่าผมน่าจะชนะได้นะ มามีโล่ครับ มีโล่ มีโล่ มีโล่ครับ มีโล่ครับ มีโล่ หมู่ดาวตก skill นานอยู่นะ skill หมู่ดาวตกนี่ไอ้นี่ อยู่นะ นานอยู่ แต่ว่า ชนะ ผมว่าตอนนี้ผมชนะเลย ผมเหลือไอ้ตั้งสองตัว มา ยังไม่ตาย เอาตัวมารับกรรมก่อน <laughs> เอาตัวมารับกรรมก่อน มันจะใช้ท่าหมูดาวตกนี่แหละ เอาตัวมารับกรรมก่อน ถ้าตัวเหล็กผมตายนี่คือผมโคตรจะหมดหวังเลยนะเว้ย <laughs> คือหมดหวังไปเลยอ่ะ มา ชนะ เอาตัวมารับกรรมก่อนไอ้ตัวเมื่อกี้ผมว่าถ้าเหล็กตายนี่คือแบบ เมลทอนตายนี่คือแบบโอ้ไม่นะ แพ้แน่นอนเลยอะ แต่ว่าก็ชนะครับ ซึ่งถ้าชนะใน battle นะ มันก็จะมีรางวัลให้ มันจะขึ้นว่าคุณชนะแล้ว แล้วก็ League Up นะฮะ นี่นะฮะ battle ถัดไปผมออกก่อน ผมไม่ต้องการ นี่ถ้าเราชนะเนี่ย เราสามารถมาเอาของขวัญตรงนี้ได้นะ ถ้าเราชนะหมดเลยเราก็รับได้หมดเลย แต่ว่าวันนี้หนึ่งรอบไปก่อน นะ นี่หนึ่งรอบหนึ่งตัว ผมจะไม่ battle อีก ถ้าชนะสามรอบก็ไอ้นี่ได้จับตัวได้มีตัวพิเศษ แล้วก็เราสามารถมาสู้กับหัวหน้ายิมได้ ใช่ ซึ่งวันนี้สู้กับหัวหน้ายิม ไปก่อนแล้วกัน เอาง่ายๆง่ายๆไม่อยากไม่อยาก เอาประเภทน้ำมาเลยมา จะได้จบไวๆหน่อย น้ำแล้วก็น้ำอีกรอบหนึ่ง น้ำห้องน้ำ มา เราสามารถสู้กับหัวหน้ายิมได้นะ ซึ่งผมต้องการจบไวๆก็เลยเลือกเป็นประเภทน้ำมาเลย โอเคฝ่ายเอาวาชาโมนะ วาคาชาโม โอ้เอาจริงอ่ะ ไม่ใช่โจมตีเป็นน้ำนี่เออนี่ดิ Genius ซึ่งถ้าเป็นแก๊งล็อกเก็ตหรือว่าหัวหน้ายิมเนี่ย เมื่อเราเปลี่ยนตัวอีกฝ่ายหนึ่งจะ stun นะฮะ ก็คือจะหยุดโจมตีนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นการโจมตีแบบคนต่อคนนี่ก็จะไม่หยุดนะ ไม่หยุด ไม่หยุดผมคิดถูกอย่างนี้เอาตัวนี้มา ผมเอาลาปาสมาทำไมเนี่ย แพ้ประเภทไฟ แถมยังชนะประเภทไฟอีก โอ้โห ประเภทน้ำแข็งอะแพ้ประเภทไฟ แล้วประเภทไฟก็แพ้ประเภทน้ำแล้วลาปาสเนี่ย คือมันเป็นประเภทน้ำแข็งกับประเภทน้ำไง คือ จะแพ้ประเภทไหนกันแน่เนี่ยอยากรู้ ประเภทพืชแพ้ไม่ได้ เอาไป บ๊ายบายนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะ ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าแบบวิธี PVP มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ โอเค ซึ่งถ้าชนะแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ซึ่งผมก็บอกตอนต้นคลิปแล้วว่า ผมจะจับโปเกมอนหนึ่งตัว ซึ่งตัวนั้นก็คือแกรนบู เวบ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 มี3บอลนะฮะที่สามารถเลือกจับได้ เดี๋ยวคลิปหน้าสอนวิธีจับโปเกมอนแล้วกันนะ แล้วก็จะอธิบายตัวต่างๆของการจับโปเกมอนนะ ส่วนคลิปต่อไปก็น่าจะทำเป็นใช้นี่นะ โอเค ซึ่งในคลิปนี้นะผมคงต้องจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าทำแล้วเสร็จแล้วก็สวัสดีครับ